ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณผู้ชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วย โอเค ใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า let's go เอาเลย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 
มาดิ
มามามาใครชนะได้ผลปีศาจเอาเลย
เอาดิเอาดิมาดิ
เอาดิเอาดิสวยเอา
มาครับ
สุ่มได้ผลมังกรว่ะ
สาระ
เออเอาไหม
เอากูเอา
แล้วจะทีมึง
โอ้ ยเหี้ยหมดบากี้
ใช่หรอ
ไอ้ขยะนี่
อ่า เอ้ยเอามันตีมึงไม่เข้านะเซนมึงลองดู
เออว่ะ
เออไอ้ยักษ์มันโง่ไอ้ยักษ์มันโง่
ร้านคิตตันช็อปร้านเติมเกม Roblox ที่ได้รับประกันการเติมโคตรไวไวทันใจจริงๆนะคนดู
มีบริการเติม Robux ระบบ วี ไอ พี Server สูงถึง rate แปด
map Bloxfruits และ King Legacy หรือ map ต่างๆก็มีเหมือนกัน สูงถึง rate สิบที่รวมไปถึงการฟาร์มของต่างๆก็มีเช่นกัน
และยังมีบริการขาย toy code ด้วยเช่นกันนะครับผมนี่เลยหน้าตาโคตรเท่ตอบไวส่งไว
ไปเลยนะครับผมร้านคิตตันช็อป
เอาละครับคนดูวันนี้เนี่ยผมจะมาเป็นเทรนเนอร์ครับสำหรับ newbie คือเพื่อนผมเองนะไอเซนแล้วก็ไอแม็กไอแม็กนี่แม่งตั้งชื่อว่าแม็กเซอร์แปดแปดแปด แล้วไอเซนชื่ออะไรไม่รู้เดี๋ยวเปิดไมค์แม่งเลย
ไม่กูตั้งไม่เป็นในควายนะ
อุ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นโอ้แรงเกินไอ้เหี้ยแม็กมึงพูดแรงจังอ่ะเด็กดูเยอะ
อะไรวะ
เว้ยเนยพูดอะไร
พูดทำไมวะ
โง่ๆโอเค วันนี้ผมจะมาเป็นเทรนเนอร์ทุกคนนะ พวกคุณอ่ะไอเซน
แม่ง
ไอ้เหี้ยเซนมึนไอ้เหี้ยเซนมึนไอ้เหี้ย
ตั้งยังไง
ตัวเลขหนึ่งไงครับ
กูกดแล้วเนี่ยหนึ่งไหนด้านบนเหรอ
ภาษาภาษาดี
บัตรไงเนี่ยบัตรอ่ะมีบัตรไหม
Quad.
โอเคโอเคมาดิ
เราเต้นกับมันอ่ะ
มึงใส่โค้ดกันยังเอางี้ใส่โค้ดยัง
ใส่ไงอ่ะ
ก็ดีไงนกนกสีฟ้าไง
นั่นน่ะกูใส่ยังเนี่ย
เออมึงใส่โค้ดดิเราเราก็ไปก๊อปโค้ดในไอไอแชทใน Discord เหมือนเดิมก๊อปใส่เลยโค้ดอ่ะเอาเอาแค่ข้างหน้านะไม่เอาข้างหลังนะนั่นแหละ
ทุกอันเลยเหรอ
ใช่ครับ ยกอาคูณคูณสองเอาแค่คูณสองก็สี่
ภาษาอังกฤษเหรอวะ
ใช่ภาษาอังกฤษเท่านั้นอ่ะเอาแค่นั้นเลย แล้วอย่าเป็นวรรคเลยนะโอเคปะ
โค้ดยังไงอะกดกดไลค์กดโค้ดอ่ะ
เลยวะโค้ดมึงปลอมปะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยบางอัน
กรอกโค้ดยังไงอ่ะ
นกสีฟ้าเห็นไหม
ไม่เห็นนะดิ
ซ้ายมือเข็มทิศข้างบนน่ะ
ที่มึงชอบเขียนคลิปหลุดอ่ะ
ทวิตอ่ะ
อ๋อเออ
ทวิตอะรูปทวิตเตอร์อะ
ไม่ได้รู้เลยอ่ะก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมเพื่อนผมเองนะ อาจจะมีคำหยาบหน่อยนะ เพราะว่าเออมันก็เป็นเพื่อนกันนะเนาะก็สนุกกันนะคลิปนี้บอกเลยว่า ผมจะมา train ว่ามันว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่าไอไอตัวฮานี่คือไอแม็กนะคนดูที่มันชอบพูดคำหยาบไอแม็กเลยแล้วก็ไอเซนนี่ก็เป็นเพื่อน FiveM ของมันเว้ยไอแม็กอะมันคือเป็นเพื่อนผมเอง แล้วก็เซนอะเป็นเพื่อนของไอแม็กเออจะพูดอย่างนี้โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้ ว่าจะมันจะฮาขนาดไหนให้คนดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยกันนะครับอย่าลืมกดตามและกดกระดิ่งโอเคลุยเลยครับคนดู let's go มา
เออ
ขั้นตอนแรกพวกมึงมารับ quest ตรงนี้เลย
แล้วพวกกูต้องทำไงวะ
นี่รับตรงนี้
ขาวจังอะ
เออรับ
นะครับพี่แล้วไม่แล้วไม่วิ่งช้าจังครับพี่
อ่ากด control ครับผมกด control ครับ
ได้ครับได้ครับ
โอเคครับ กดรับ quest นะครับ
ตัวกูเดินช้า
กดรับหรือยัง
กดรับนะครับกดรับนะพี่
โอเคครับ ตามอาจารย์มาเลยครับโอเค
เซนทำไมตัวมึงอย่างเงี้ยมันมึงเนี่ย
No.
อ่ะ
รุ่นใหญ่อะ
พวกมึงอ่ะต้องฆ่าห้าตัวเว้ยคือพวกมึงต้องฆ่าไอ้ตัวพวกเนี้ยห้าตัวมึงแบ่งกันเลยมึงอย่าลัดกันดิ
แบบนั้นกูต้องทำไงนี่
ไอ้แม็ก
อย่าดิพี่อย่าไปยุ่งดิ
ไอ้แม็กมึงมานี่แม็กแม็กมานี่มึงตามกูมามึงมาฟาร์มฝั่งนี้ให้ไอ้เซน
โอ้แล้วเมื่อไหร่กูจะวิ่งถึงเนี่ยมึงดูตัวกูเดิน
control
control ดิพี่
เออเออไม่สอนอะไรโอเค
แม่งเลยสัตว์
เดี๋ยวพวกมึงฟาร์มตรงเนี้ยรับ quest แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆจนเลเวลสิบห้าแล้วมาบอกกูโอเคปะ
ได้ครับพี่
โอเคไหมโอเคครับ
มึงคิดว่ามึงเป็นครูพละเหรอวะไอ้เหี้ย
ก็ใช่ไงครับผมจะมายืนรอพวกคุณ
ไอ้อันนี้ภาคการสั่งสอนของเขาเสาหลัก
อะไรนะ
ไม่
การสั่งสอนของเสาหลักอะ
เออนี่คือการ
เราเราเหมือนแรงดาบฝึกหัดเลยเฮีย
ใช่เป็น newbie ไงเป็นพวกแบบโจรสลัด newbie อ่ะเพิ่งออกเรือ
ดูดูดิดูมันหยามมันจัดอะไอ้เหี้ย
กูว่าเหมือนแบบเปรียบเทียบก็เหมือนโกโรเจอร์อ่ะตอนเนี้ยประมาณนั้นแหละ
โอ้โหแม่งเปรียบเหมือนโรเจอร์
พวกมึงก็เป็นแค่แบบพวกบาร์กี้อ่ะตัวตลกอ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวก็รอละกันเสร็จแล้วบอกกูเฮ้ยพวกมึงเฮ้ยแม็กแม็ก quest มึงเสร็จหรือยังถ้า quest ก็เสร็จแล้วไปรับครับไปรับครับผมรับ quest ต่อก็ที่เดิมครับเรื่อยๆจนถึงเลเวลสิบห้าใช่เรื่อยๆเลยจนถึงสิบห้าแล้วบอก
อยากได้ผลปีศาจ
มีเลขขึ้นตรงเมนูวะ
อ่าเดี๋ยวผลปีศาจเดี๋ยวเอางี้อ่ะเดี๋ยวผมค่อยพวกคุณฟาร์มถึงเลเวลสิบห้าก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะไปสุ่มผลปีศาจและให้พวกคุณสองคนแย่งโอเคไหม
ได้ครับวัดมวยกันเลยนะครับ
วัดมวยเลย
สุดแม่งคือเอาง่ายคือมันใจเราตีกัน
อ่าไม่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 ครับไม่ครับผมจะกระโดดแล้วก็ปล่อยลงมาให้พวกคุณเก็บเองโอเคไหม
นั่นนะ
คนแม่งทำเป็นลิงเลยเฮีย
เออไม่เห็นเราเป็นลิงเฮ้ยโอ้ยมันตีเองได้มาดิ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 เฮียมาดิมาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาดิเอาดิ
มาดิ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มาดิมาดิมาดิสัตว์
เล่นก่อน
มาดิก็มาดิ
มึงมามึงมา
มาดิก็มาดิมึงก็มาดิ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเลย
มาดิ
มามามาใครชนะได้ผลปีศาจเอาเลย
เอาดิเอาดิมาดิ
เอาดิเอาดิสวยเอา
เอาคุยเดี๋ยวพี่
เจนเจนน้องเจน
เรื่อยๆเต้นเพื่อน
นี่เดี๋ยวพี่ไปเนี่ยไปเนาะ
แล้วเป็นเฮียอะไรสัตว์ไม่ไม่รีเลือดก่อนเพื่อนรีเลือดก่อน
เอาเว้ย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 
ได้ครับได้ครับ
เลียอะไรอ่ะโอ้โคตรกาก
รีเลือดเพื่อน
ไอ้ไอ้กลัวนะอันนี้คือกลัวนะอันนี้คือมีอาการละ
กลัวครับมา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 ลูกศิษย์ตามตามอาจารย์มาเร็วๆ
นะครับ
อาจารย์กูอีกสองตัวอีกสองตัวมึงช่วยกูตีก่อน
แป๊บหนึ่งมันมามามากูสุ่มผลให้มาเร็วๆมาเร็วๆเลย
ส่วนเรื่องผลปีศาจละคือขอโลเกียแค่นั้นแหละกูไม่พูดเยอะ
มันแล้วถ้ากูขอโนเกียเป็นเฮียอะไรปะเฮ้ยยาเซนเซนยายามันนึงกูเหลืออีกตัวเดียว
สวยสวยสวย
โอ้
โอ้มันนานไหมแค่นั้นแหละใช่ไหมเซน
เออ
มันนานไหม
ไม่กว่าตีสิบเลยมึงก็มึงก็คิดเอาละกัน
เออสวยสวยสวยคือเมื่อกี้ผมอัดไปแล้วนะไฟล์มันเสียไว้คนดูก็คือผมมาบอกให้ไอ้แม็กกับไอ้เซนไปซื้อดาบมาแล้วแม่งแมวกูมาเตะสายไฟเรียบร้อยหมดครับ ต้องเปิดคอมใหม่แล้วก็ไฟล์หายไปเลย
ไม่เคยถามมึงหรอ
ไม่ไม่แล้วประเด็นคืออะไรทำทำไมดาบทำไมดาบตียี่สิบ
เฮ้ยเฮ้ยแล้วใคร แล้วใครถามมึงมันบอกว่าใครถามมึงกูคุยคนดูครับ
เอาเหรอ
เออไอ้แม็กมาเลย นะขึ้นมาเลยครับ
มาแล้วกูมาแล้ว
แล้วไม่ดาบกูเอาไม่ดาบกูตียี่สิบอันนี้อันนี้เริ่มเริ่มแปลกละอันนี้เริ่มแปลกละ
โอเค มึงไม่อัพหรือเปล่ามึงไม่
กูตียี่สิบ
ดาบ
อัพหรือเปล่า
เองทำไมโคตรกาก
กูบินหรือเปล่า
มึงไม่อัพหรอเซน
ดาบกูบินเนี่ยอ่ะกูอัพเลยกูอัพตั้งเนี่ย
เอ้าไอ้เหี้ยสุ่มผลไม่ได้อ่ะ เอ้าตังกูไม่มี
ตีแม่งเลยสัตว์
เอ้าไอ้แม็ก
โอ้ยไอ้เหี้ยอาจารย์ไอ้เหี้ยนี่ยาจก
เซนเซนเซนอ่ะ
โอ้ย
กูตาย
โอ
นี่ไง
้
นี่ไงเซนอยากโดนปะนี่ไง
เฮ้ย โอ้โอ้ย
เดี๋ยวกูกลับมาโอเคปะ
ไอ้ควายแล้วก็แม่งมาเกิดไหนเนี่ยกูแล้วกู
อ่ะ
แล้วกูมาเกิดไหน้วะ
ได ไอ้เหี้ยนี่แม่งเกินไปละ
เซน
ไอ้
เออ
มาเซน
เหี้ยนี่
เจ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 ครับเจนะ
เซนเซน
อันนี้อาจารย์พวกคุณนะ
ไม่ระดับกูหายมึง
อันนี้อาจารย์พวกคุณนะมึงพูดแบบเป็นเพื่อนเล่นเลยเหรอ
ไม่ระดับกูหายไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงมึงมึงจำบท
กูฆ่าแล้วกัน
มึงจำบทกันได้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย
ไม่บทบทเหี้ยอะไรดาบกูหาย
กูฆ่าเลย
<laughs> มึงกด
มึงรีไล
กัน
มึงกดเมนู item
ไอ้กูหายเลย
มึงกดเมนู item เราเอาดาบมา โอเค
กูไล่ฆ่าเลยแล้วกัน
ได้ยัง
นี่ไงสัตว์
ไม่ครับกูอยู่ก่อนลอยลอยฟ้าไรโก้
แจ็คหนึ่ง
อ่ากูได้ละได้ละได้
เอ้ย เซนมึงมาไม่ได้หรอกน้องมึงเป็น
โอ้ยเย้ย
เด็กกระโปรงเลย
ได
ไม่เสร็จแล้วมึงอัพดาบเท่าไหร่ละ
้
มึงยังเป็นเด็กน้อยเลยเซนน้อง
ไม่บอกครับเออออกครับ ความรักความลับของนักดาบ
เอาห้ามบอกเหรอ
อ่ะมึงรีบฟาร์มกันจนถึงเลเวล
ใช่ครับ
ถามพ่อมึงสิ
สามสิบหรือยังกูบอกมันหลายรอบแล้ว
ไอ้เหี้ย
ได้ได้ยังเซนตอนนี้เวลเท่าไหร่ละ
สัตว์กูฟาร์มกอริลลาคิงจบปะ
เออได้เวลเท่าไหร่ละอะ
แม่ กูมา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 กูวัดเวทได้มาวัดเวทได้
เซน
อย่าโอ้ยเหี้ยแยกกูฟาร์มครับอาจารย์
เฮ้ยเซนมึงได้ยินกูไหมเนี่ยเซน
ได้ได้ยินพี่ได้ยินเออยี่สิบสามแล้วพี่ยี่สิบสามแล้ว
เวลเท่าไหร่ เอ อ
ยี่สิบสามแล้วครับอาจารย์
มามามากูกูไหว
ฟังอาจารย์หน่อยดิโอ้โห พูดอยู่นั่นน่ะ
ไอ้เซนมามาเดี๋ยวกูด้วย
มาคนดู ก็เดี๋ยวผมจะฟาร์มเงินฮะด้วยผลพานั่นเองที่จริงเนี่ยนะครับผมก็เคยแกล้งไอ้แม็กไปแล้วว่าสุ่มผลปีศาจแล้วให้มันเว้ยแล้วผลกากๆเว้ยแล้วเดี๋ยวผมมาดูนะว่าคลิปเนี้ยเราจะสุ่มผลได้ผลกากหรือเปล่าถ้าเกิดผมได้ผลกากนะผมก็จะแกล้งมันว่าผลเนี้ยเป็นผลที่ดีเว้ยซึ่งวันนี้ผมเป็นเทรนของมันนะคือ จริงๆเนี่ยเมื่อกี้ผมอัดไปแล้วเว้ยโคตรดีเลยคนดูคลิปก็คือผมพามันไปซื้อดาบเสร็จปุ๊บอะผมก็ให้มันไป อาก่อนลิงครับเพื่อที่จะฟาร์มเนาะจนถึงเลเวลสามสิบอ่าก็คือเรามันก็ผมว่าไปสุ่มผลให้มันมันก็ไม่ได้อืมประมาณนั้นแหละก็เดี๋ยวผมจะสุ่มให้มันดีๆละก็คือผมฟาร์มเงินก่อน ตอนนี้ฟาร์มเงินก่อนแล้วคือเมื่อกี้แมวผมแม่งเสือกมาเตะสายไฟกูนี่แบบปวดหัวเลยนะครับอัดคลิปอยู่ถ้าเกิดคลิปดีๆนี่กูอัดปุ๊บแล้วแม่งแมวมาเตะสายไฟนี่กูร้องไห้นะคนดูโอเคก็เดี๋ยวผมจะมาดูนะว่าคลิปนี้เนี่ยมันจะฮาขนาดไหนคือเซนกับแม็กอาจจะพูดคำหยาบผมอาจจะพูดคำหยาบไปนะต้องขออภัยเด็กที่เพิ่งเข้ามาดูแล้วก็พี่โอ๊ตครับคำหยาบเยอะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคลิปนี้ก็ผมจะได้บอกต้นคลิปนะว่าคลิปนี้อาจจะมีคำหยาบคายก็ขออภัยด้วยเลยกันเพราะว่าฮ่าๆคนดูใครอยากดูแบบเป็นเกรียนๆเนาะเลื้อนๆอ่ะเดี๋ยวมาดูคลิปนี้ว่าไอ้แม็กมันเลื้อนขนาดไหนนะครับโอเคถ้าเกิดว่าผมสุ่มผลได้กากผมก็จะบอกว่าโหดเว้ยเดี๋ยวให้มันแดกไปประมาณนั้นแหละโอเค ไปเดี๋ยวเราขออนุญาตฟาร์มก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันตอนที่ผมนะมีเงินสามแสนสี่แสนเลยแล้วกันโอเคเดี๋ยวผมก็จะมาอัดอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอว่าพวกมันน่ะจะฟาร์มถึงไหนละ อะไรนะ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 เซนมีอะไรหรอลูกน้อง
เยี่ยโดนเลยเรื่องในคิงวัดเวท เรื่องในคิงวัดเวททำเพื่อนกูไอ้สัตว์
มาช่วยผมตีนะครับอาจารย์ผมโดนกอริลลาคิงคุเนี่ย
โอเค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 เดี๋ยวอาจารย์ไปนะ
เซนกูกูกูตีแรงอยู่เพื่อนกูช่วยมึงอยู่
jungle โอเคไหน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 
เอาเอาเอาที่สองหนึ่งเลยจบสองหนึ่ง
อ๋อนี่กูพุ่งไปไล่สัตว์อ๋อนี่พุ่ง
ไม่ถือว่าลุมหรอกไอ้ที่ลุมผม
อ่ะเซนครับเอาเลยครับผมอันนี้
อย่างนี้นี่ว่ะ
รอแป๊บนะครับรอแป๊บนะผมตายนะ
พระป่าจัดการให้แล้ว นิดเดียวเอาไอ้แม็กได้
อุ้ย
เอาไอ้เซนได้ไอ้แม็กไม่ได้
อุ้ย
เอา
เอาผมได้นะผมได้นะอันนี้อันนี้
<laughs> เออสวยสวย
เอาเซนทำไมมึงได้อ่ะ
ผมได้นะ
สวยไอ้แม็กมันไม่รับ quest ไอ้แม็กไม่ได้รับ quest
อาจารย์ อาจารย์ผมวิวยี่สิบเก้านะผมวิวยี่สิบเก้านะ
โอเคโอเครีบรีบรีบเอา quest เดิมแล้วมาฟาร์มตรงนี้ครับ
เพื่อนกูสามสิบแล้วนุ้ย
เอาดีๆสามสิบแล้วเหรอ
ฮะ
เออ
อ่ะเดี๋ยวก็รอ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 น้องเซนก่อนนะโอเคครับโอเคไหมน้องแม็ก
แล้วแล้วทำไมไอ้แม็กมันนำกูตลอดเลยวะ
เออ
อะไรคือหนึ่งในสมอง
<laughs> สองอ่ะสองอ่ะ
สองในความคิดไม่มี
สอง
ได้สองคือฝีมือเหรอไอ้สัตว์ได
สาม สามสาม้ สามอ่ะ
สามเลยเหี้ยไอ้เหี้ยเซนโง่
โอ้โ
ได
เลย
ห้
ครบเลยสามสามองค์ประกอบ
ได้ ได
ไอเซนมึงโดนหมดเลย้นะเซน
ไอ้เหี้ย รวมกันแม่งเป็น power เซน
ได้
เนี่ย
โอเคโอเคป้าเดี๋ยวเรารอเซนเลเวลสามสิบก่อนนะ เซนสามสิบยัง
ไม่ต้องความพร้อมเป็นยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอเคโอเคมาเดี๋ยวผมกลับไปหาพวกคุณนะ
มันเปิด พี วี พี แล้วมันก็มาดิมาดิ
<coughs> อะไรนะ
มาดิ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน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 มาไหน
ไม่เอาไอ้เวร
ไหน
ดินวะ
อ๋อ
มาครับ
นี่ไง
มาครับท่านอาจารย์
ตายละปะ
ไม่แล้วมันทำกูทำเหี้ยอะไรอ่ะ
กระบือตายละมาเดี๋ยวมานี่
ผมผมพร้อมแล้วนักกีฬา
ไม่แล้วเอาแล้วกูเกิดโคตรไกลอ่ะ
<coughs> อะไรนะนักกีฬาอะไรอาจารย์ใจเย็น
อ๋อโอเคครับอาจารย์ครับ
โอเค มานี่
เหี้ย
น่าเป็นเกาะนี้นะ desert ปะ ถ้าผมจำไม่ผิดมามาเดี๋ยวรอไอ้แม็กมาก่อน
ถาม
มึงเปิดพี
มันถามกู
พี ด้วยแม็กเปิด พี พี เอ้ยเดี๋ยวมึงเข้าเดี๋ยวมึงเข้าประตูมึงตายกันนี่หว่า
ยังไม่ผิด
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ตายสิ ระดับเราจะตายเหรอไอ้แม็ก
ไม่ไม่ไม่มึงแค่เข้าประตูมึงก็ตายแล้วไอ้เวรเอ้ย
ฟังเพื่อนคือเอาง่ายคือโง่
อ่ะมามานี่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 
รู้ เดี๋ยวพวกกูตาย
ดูคำพูดคำจามันวะ
มึงโง่เออมึงไม่รู้เหี้ยอะไรเลย
อ่ะเดี๋ยวลองดูอ่ะ
เออ
ระดับไหนแล้วไอ้น้อง
มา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 มึงมึงมาอยู่ใกล้ๆตัวกู warp มามาดิ
โอ้ยเฮียอะไรน่ะเฮ้ยเฮ้ย
เจนมึงไหนวับมันวะ
กู warp กู warp กู warp ผิดกู warp ผิด
ว่าไม่เหี้ยอะไรมันอ่ะ
กู warp ผิดกู warp ผิด
ไอ้เฮียนี่เป็นธานอส
มึงวับไปไปประตูนรกปะไอ้เหี้ยมึงเล่นไมน์คราฟไงไหนวะ
มาครับมาครับ หนึ่งกูดูแป๊บหนึ่งว่าว่าเป็นเกาะอะไรไม่รู้แป๊บนึง
ยังวับไม่ได้เลยเหี้ยตัวก็เป็นเลโก้ไอ้เหี้ย
จำชื่อเกาะไม่ได้
ไอ้เซนกูอยากเป็นสี่เหลี่ยมมาทำไงวะ
มาเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนผมไป
เออ
แป๊บนึง
โอ้ยกูเป็นตัวเลโก้เนี่ยกูไม่ชอบอ่ะ
อ๋อโอเคไม่เว้ยพวกมึงน่าจะเข้าประตูกูไม่ได้อ่ะมึงน่าตายเว้ย
นั่น
กูเรือไปรับดูเรือรับ
เฮียดูถูกจัดไอ้เฮีย
ไม่ได้ดูถูกหรือมึงอยากตายไงอ่ะคำเดียวเลย
ว่าคือเอาไงกูดูหมิ่น
มึงก็มาว่ะมึงก็มาว่ะ
เจนเพื่อนเจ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 น
เฮีย
เซโนดีๆกูข้ามเม็ดเดียวนะ
โอเคโอเคโอเค โอ้โทษครับพี่
มัดเดียวอ่ะไอ้เหี้ยไปสวรรค์อะ
โทษครับอาจารย์ ค่าค่าน้อยสมควรตาย
เจนเพื่อน
โอเคมาดิมาดิ
บาดแผล <laughs> ก็เอาไปยศของนักดาบ
ก็จะตายแล้วเนี่ย ไปซื้อยาแก้
มานี่เซนมานี่เซนมานี่เซนมานี่
อยู่ไหนครับ
หน้าเกาะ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 
นั่นไหนหน้าไหนหลังไอ้แม็ก
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยหลังมึงอ่ะ
อุ้ยเหี้ย
อยู่นี่
อยู่ชัยกรุงเทพปะ
เฮ้ยมึงอยู่นี่มึงฟังกูดินี่เห็นไหมมึงเห็นกูไหมเนี่ย
เห็นพี่เห็นพี่เห็น
เออมานี่ดิเหี้ยมึงมืออะไรอ่ะ
แต่เย็นพี่ก็ผมเพิ่งไม่รู้เนาะไอ้เหี้ยเอ้ย
เย็ดเย็ดเย็ด
มาเร็วๆขึ้นเรือ
มัวได้ครับไอ้ควาย
โอ้ยใจเย็นแม็กพูดแรง
จองลำหน้านะครับขอขอจองลำหน้านะครับขอจองลำหน้าครับ
ไม่ไม่ไม่ก่อนนะไททานิกมาก่อนดิเสร็จโอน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 รอก่อนดิโอนเอ้ยไอ้โง่ ไอ้เหี้ยแล้วเมื่อไหร่กูจะไปถึงเนี่ย
ไอ้นี่เด็กเดินเรือนะครับไอ้นี่เด็กเดินเรือจัดนะ
เรือจัดอะเรือจัด
มันตกน้องมันตกมันตกควายกูไปเออเลย ชีวิตแม่งไม่เคยมีเหี้ยอะไรพอดีเลย
เออสวยสวย
มาละมาละ
โอเค พอเดี๋ยวเราจะไปเกาะปากี้กันมึงชอบป่ะปากี้ตลกอ่ะ
เราจะ อ่าไอ้นี่แม่งมองเราอ๋อกูตกอ่ะอาจารย์
โอเคโอเค
นักกีฬา
เปรียบพวกกู
อ๋อนักกีฬาด้วยครับ
มันเปรียบเนี่ยมันมันเหี้ยเกินไปป่ะเพื่อน
ไอ้แม็กเราเราจำคำพูดไว้แล้วเราเราเป็นใหญ่เราก็ทืบแม่ง
ได้เฮ้ยมึงมึงมึงอินโลเกินไปละไอเวนมึงอินโลนะโลเพอ่ะ
ไม่อินหรอกเดี๋ยวมึงก็รู้
เฮ้ย
เดี๋ยวมึงก็รู้อ่ะ
เออเซนพูดหน่อยดิ
มึงก็รู้อ่ะ
มามึงรับ quest ตัวนี้ก่อนดิเซนเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไหนครับ
ตรงนี้ตรงนี้อ่ะรับ quest อันแรกเลยอ่ะอันแรก
นะครับ
เอาง่ายมึงฟาร์มมึงฟาร์มตามเบี้ยวไปเลยไป ถ้าเกิดว่ามึงฟาร์มโจรสลัดเสร็จอ่ะมึงก็นะ มันมีเท่าไหร่วะ
ไอ้เหี้ยกูอยากฉากกับโจรสลัดมานานละ
โอเคเลเวลสี่สิบเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนที่ฟาร์มไปข้างบนนะเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งมาคนดูผมกลับไปฟาร์มต่อละก็ส่งไอเด็กสองตัวนั้นไปฟาร์มที่เกาะบาร์กี้นั่นเองนะครับผมอันนี้เป็น อี พี แรกเว้ยคนดู ก็อาจจะจบเร็วหน่อยนะเออถ้าเกิดว่าเป็น อี พี สองก็เดี๋ยวจะนานกว่านี้นะครับผมก็ อี พี แรกเดี๋ยวเราจะมาดูว่าใครจะได้ผลปีศาจจากผมไปเว้ยก็คือไอเด็กสองคนเนี่ยไอเรือสองตัวเนี่ยมันจะได้จากผมไปหรือเปล่านะครับผมประมาณนั้นเลยคลิปเนี้ยผมอาจจะได้พูดไม่ค่อยมากกับคนดูนะเพราะว่าบางทีเนี่ยคือผมคุยคนดูอยู่ ไอแม็กมันจะพูดแทรกเว้ยคนดูลองลองฟังดูดีทุกอย่างไม่โดนพูดแทรกหมดอ่ะยกเว้นผมจะปิดหูฟังแล้วก็คุยกับคนดูได้แบบนี้โอเคเดี๋ยวเราก็ฟาร์มให้มันนะครับผมก็คือคลิปเนี้ยผมบอกเลยว่าคำหยาบมันเยอะหน่อยก็นี่แหละผมก็กลัวตรงนี้นะก็คือไม่น่าเป็นไรเนาะคนดูก็น่าจะชอบแหละกินเกรียนอะไรอย่างเงี้ยโอเคตอนนี้แล้วไม่ใช่เด็กตังก็สามแสนแล้วก็ถือว่าโอเคครับเดี๋ยวเราฟาร์มถึงสี่แสนไปเลยให้มันได้แบบชัวร์ๆหน่อยนะครับจะได้มีเงินเก็บหน่อยช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเงินด้วยเดี๋ยวผมก็น่าจะไปโลกสามแล้วก็ไปฟาร์มเงินหน่อย หลักหลักนี่คือแบบ ไม่มีตังค์เลยอ่ะคือจนจัดอ่ะ โอเค มาเดี๋ยวเราก็ต้องฟาร์มก่อนครับ จริงๆใช้ผลอื่นก็ได้นะ เพราะว่าผมใช้ผลปีศาจฟาร์มนี่หว่าเออถ้าผลปีศาจเราลองใช้เป็นด้านของผลอะไรดีเอาผลพาวแล้วกันไม่ได้ใช้นานเลย เป็นอย่างนี้เหรอ โอเค อ่ะ ผลพาวไม่ไม่เท่เลยแป๊บหนึ่งนะผลอ่ะเอาผลนี้ละ เดี๋ยวลองดูนะผลนี้จะโหดไหม ฟาร์มเวล เออง่าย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 เอาผลนี้แล้วกันเพราะว่าเป็นอะไรที่ดีแล้วก็ง่ายด้วยเอาพายุไปทีเดียวพัดหมดเลย โอเค พายุฝั่งนู้น ได้ป้าถึงป่ะ ไม่ถึงหรอวะ ต้องลากมอนอยู่ดีครับ โอเค อ่ะ ใช้ผลคอมโบไปด้วยเนาะ เออถือว่าดี นี่ไง อันเนี้ยฟาร์มดีนะ skill เนี่ย วงกว้างอยู่พอสมควรแต่ก็มันตายแล้วมันตายง่ายเกิน แป๊บเดียวก็ตายแล้ว มาฟาร์มตรงนี้อีกทีหนึ่งสวยอีกตัวครับแล้วก็อีกตัวหนึ่ง เรียบร้อยยังครับประมาณนี้ปะเดี๋ยวผมจะลอง warp ไปที่เกาะนี่ดูแล้วก็ไปเซอร์ไพรส์พวกมันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะเป็นยังไงสำหรับเด็กกระโปรงเพิ่งเจอผลปีศาจครั้งแรกนะครับผม มาดูกัน โอเค รอสุ่มนะครับขอได้ผลดีเพราะว่าจะได้แย่งกัน โอ้โหผลช็อปโอเค ถือว่าฟาร์มดีนะคนดู ผลช็อปอะใครบอกไม่โหดอะเดี๋ยวผมจะโชว์ skill ให้ดูนะ ผลที่ไอแม็กแล้วไอเซนจะได้คือผลนี้ฮะ ฟาร์มโคตรดีผมบอกเลยไม่กากนะไม่กากนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าไอแม็กมันจะเอาไหมผมจะพูดว่าเป็นผลบาร์กี้ เฮ้ยหรือว่าเป็นผล ผลเลยดีวะ ผลมังกรไหม เออลองแบบแกล้งว่าผลมังกรเดี๋ยวเดี๋ยวไอเซนจะนะไอเซน
ไม่ครับ
สุ่มได้ผลมังกรว่ะ
สาระ
เออเอาไหม
เอากูเอา
ไม่เซ็นเซ็น
โอเค
อย่าเพื่อนอย่ามาหลอก
ดีดีดีเอาไป
ไม่เชื่อเออ
กูมึงหล่อไอ้ที่เอาผลบากี้ให้กูอ่ะ
เซ็นมาหลอก
เอ้ยมึงรู้ได้ไงเนี่ย
เซ็นอย่ามาหลอก
กูรู้เลย
แล้วแต่นะไม่เอาแล้วแต่นะบาร์กี้ก็
แล้วกูเอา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 กูกินกูเอ้ย
เอาเรียบร้อยเสร็จแล้วแม็ก
เอ้ย ตัดออกมาไอ้เหี้ย
ไอ้แม็กได้ผลปีศาจไป
แม็ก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 แม็
ไม่มึงยังไง
ว่ะ
กแม็ก
กูจะให้เป็นไหมเนี่ยไอ้โง่
มึงจะกินไหมนะไอ้แม็ก
แม็กแม็กอยากกินแม็กกินแล้วว่ายน้ำไม่ได้แม็กเอามา
ใช่เหรอ
แม็ก
ให้กูดีกว่า
เออ
เออ
ว่าอ่ะอ่ะไม่คือกูอยากว่ายน้ำจบปะ
อ่าโง่อ่ะเซนกินเลยเ
เซ็นเซ็นเซ็น
กูเอง
ซนเซน
กูเอง
เซนกิน
กูเองไอ้สัส
เส้นไหนกินได้อะ
กินกิน อ่ะมึงกินดูแล้วโลกมึงจะเปลี่ยนไปเว้ยเซนคำเดียวเลย
ได้
มึงกินไป
ใช่เหรอวะ
มึงกินไปเลย
กูกิน
อ่ะแล้วที
มึงกินวัดภาษา
กูกิน
แล้ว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 ทีมึง
วัดภาษากลิ่นวัด
โอ้ยไอ้เหี้ยบทบากี้
ใช่เหรอ
ไม่รู้ไอ้ขยะนี่มันตีกูอ่ะ
อ่าเอ้ยเอา มันตีมึงไม่เข้านะเซนมึงลองดู
เออว่ะ
เออไอ้แม็กมันโง่
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้แม็กมันโง่
เฮ้ย เฮ้ยไอ้แม็ก
มันโง่
เฮ้ย
เอามาตีกูเข้าเอา
เฮ้ย
อ่ะแล้วคือผลมึงอ่ะถ้าเกิดว่ามึงกดรีมึงลองไปเอาโค้ด re stat มาใส่ดูแล้วมึงก็ลอง re stat ดูแล้วมึงอัพแค่ผลปีศาจเลย ฟาร์มโคตรดี
เอ้าเฮีย
อ่า
คือมันจะบอกผลมาร์กี้ดี
ดีอ่ะมึงดูมึงดูอ่ะมึงดูมึงดูเดี๋ยวกูใช้ให้ดูถ้ามึงฟาร์ม skill ครบมันจะเป็นแบบนี้เว้ย มันดีเว้ยมันดีไม่รู้เนาะไอ้แม็กเนาะ บอกว่าผลช็อปกากอะมามึงดูนี่ มึงหยุดฟาร์มแล้วดูอาจารย์
ไหน
ไม่แล้วตัวมึงเป็นที่อะไร
อ่ะ skill skill X จะเป็นอย่างนี้ อันเนี้ยคือมึงรวบมอนได้ได้เลยเว้ย นี่อันนี้คือ skill แรกใช่ไหม skill C หมัดรัว แป๊บหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเซนไหนมึงใช้ดิมึงใช้เป็นปะ
แต่ไอไอเซนมันจะใช้
ไม่มีมันไม่มีอะไรเลย
มีเออนั่นแหละ
มันยังทำไม่ได้เลย
ก็คือแบบ
ไม่แล้วมึงใช้เป็นหรอ
มึงต้องมึงต้องตีตีให้เลือดมันน้อยแล้วมึงก็ใช้ skill เว้ยมันมันจับ skill ไปอ่ะมึงลองตีให้มันเลือดแดงๆ
ไม่คือตอนเนี้ยกูเวลสามห้าแล้วให้กูทำไงต่อมึงจะให้กูเวลเท่าไหร่เนี่ย
สี่สิบสี่สิบ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่มึงจะให้กูมีผลปีศาจ
เซนเซนอ่ะเสร็จปุ๊บมึงก็จับผลปีศาจแล้วก็ตีเลยอ่ะตีให้มันตายตายอ่ะมึงจะได้พลังเว้ย
ใช่หรอ
เนี่ยมันมันคือการฟาร์ม mastery เห็นไหม ขึ้นขึ้นไหมเออมึงก็ตามนะถ้าเกิดว่ามันต้องใช้ความชำนาญยี่สิบมึงก็ต้องฟาร์มถึงยี่สิบอะไรเงี้ย
เออว่ะ
แล้วมึงต้องอัพด้านของผลอย่างเดียวนะมันจะแรง
เออว่ะ
ไม่แล้วถ้าแล้วถ้ากูอยากเล่นดาบอ่ะ
ก็เล่นดาบไปดิครับคุณแม็ก โอเคปะ
แล้วแล้วถ้ากูอยากเล่นหมีเป็นที่อะไรอะ
เอ้า
เอาคุณแม็กร้านผมไหมเนี่ยเอ้า
เอ้าไอ้แม็กลาดเหรอ
ไม่ไม่มึงมึงจะเอากูไปเซ็น
เอากูปะเอาปะเอาเลย
เอาเลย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 
แม่มาเลย
เอาเลยเอาละ
สวยมึงฟันไม่เข้าหรอกไอ้แม็กโง่เอ้ย
ปิดพีพีเปิดพีพียังกูกล้า
มามากูเปิดแล้วมาเดมาเดมานึงรอเลื่อนก่อนเสร็จแป๊บนึง
เปิดพีพีก่อนเออ ไอเซนเปิดยังไอเซนอะเปิด
ยังยังไม่ทานะ
เปิดไงอะเปิดเปิดไงอะ
ยัง กดตรงเนี่ยไอฟันเฟืองอะเห็นไหม
อ่า
อ่าแล้วก็เปิด พี พี
เอาไปเซ็นเลยกูมาซื้อของ
เอ้ามึงไปกดอะไร อ๋อขวานขวานขวาน
ไม่รู้
นี่เป็นขวานขวานของกระบอง
ไอ้เซ็นกูได้มาสองดาบเอ้ย
ใช่หรอ
ไอ้โง
ใช่ใช่ triple คาตานะ
่
เฮ้ยเซนไปซื้อดิ
เฮ้ยเฮ้ยอยากได้อยากได้อยากได้กูอยากได้กู
มาดิมึงมาดิ มึงมาดิ
ตรงนี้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 เซน
อยากได้ ได้เดี๋ยวมึงรู้เลย
มึงมาดิแม่ไอ้ไอ้เซ็นเซ็นแป๊บนึงเพื่อนแป๊บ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 เพื่อน love กูรักมึงอยู่
เซนไม่ได้เร็ว
เรื่องนี้เยอะเรื่องกูขอ เฮ้ยเดี๋ยวมันฟันกู
ไม่ไหนวะ
ไอเซนแม่งเฮ้ยเหี้ยแม่งโคตรเหี้ย
ไอ้ใช่แม็กมันจะไหวมันฟันกูไม่เข้า
แม่งรัดมึงอะเซน
ไอ้แม็กไอ้ไอ้แม็กเป็นตัวเหี้ยไอ้แม็กอะ
เออ โอเค วันนี้ก็คลิปนี้เราเราเราปิดแค่นี้ก่อนไหมเดี๋ยวเราเจอใหม่
ไม่ได้แต่แคปเนี่ยแคปเมทัลเลย
อี พี สองไหมนี่ อี พี แรก
โง่อะ
อี พี แรกมึงต้องไปเอ้ยอี
แล้วแล้วแล้ว
พี อี พี สองพวกมึงต้องไปซ้อมกันมานะเว้ยโอเคปะ
ซ้อมเลยวะ
มึงต้องไปฟาร์มก่อน
ไอ้สัตว์ ไม่ขึ้นไม่มีตังค์ไอ้เด็ก
ฟาร์มทุกวัน
ไม่ไม่ไม่คือ
เหี้ยเอ้ย
กูมีหมื่นสองไง
เออเก็บไว้
เซ็นยาย
โอเคคุณดูวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะถ้าเกิดว่าใครชอบลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราเจอใหม่ อี พี สองนะครับผม ลิงกับหมานี่นะครับผมขำกิ้งลิงกับหมาแต่อันนี้เปลี่ยนไปครับ อันนี้คือขำไอแม็กกับไอเซนนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราเจอใหม่นะครับคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนใครอยากติดตามแม็กและไอเซนคอมเมนต์กันมาฮะอยากดูมันอีกทีคอมเมนต์กันมาเลยโอเควันนี้ผมเองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันบ๊ายบายครับคนดู let's go บ๊ายบายครับ